สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำทอดมันกากถั่วเหลืองนะคะ ทำง่ายๆนะคะ อร่อยด้วยค่ะ รสชาติแทบจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าเราทำมาจากกากถั่วเหลืองค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้กากถั่วเหลืองนะคะ 200 กรัมค่ะ อันนี้เป็นกากถั่วเหลืองที่เย็นทำจากน้ำเต้าหู้คลิปที่แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ เบอร์1นะคะ 2 ฟองค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ใส่ได้ตามต้องการนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ นี่ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งสาลีนะคะ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปั้นให้เป็นชิ้นแบนๆแบบนี้นะคะ เวลาทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันนะคะ ค่ะ เราก็จะนำมาทอดนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันให้ท่วมค่ะ รอน้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่ตัวไอ้กากถั่วเหลืองที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ ปั้นให้เป็นลูกนะคะ ค่อยๆใส่ทีละลูกค่ะ ค่ะ เราก็จะทอดให้สุกเลยนะคะ ให้เป็นสีเหลืองนะคะ ก็พลิกกลับด้านด้วยนะคะ จะได้สุกเท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ อันไหนที่สุกแล้วนะคะ ตักขึ้นทีละชิ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่ลงไปไม่พร้อมกันค่ะ เขาจะสุกไม่เท่ากันค่ะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ทอดมันของเรา
ทอดมันของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรนี้รับประกันนะคะว่าอร่อยจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ